สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย ศาลรัฐธรรมนูญขีดเส้น 15 วัน ส่งหลักฐานเพิ่ม คดีพิธา ก้าวไกล หาเสียง แก้ม112 ศาลรัฐธรรมนูญ สั่งผู้เกี่ยวข้องส่งเอกสารเพิ่ม คดีพิธา ก้าวไกล เสนอนโยบายแก้ม112 หลังฝ่ายผู้ถูกร้องยื่นแก้ข้อกล่าวหา แนบชื่อพยานถึงศาลแล้ว เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ได้เผยแพร่เอกสารข่าว เผยแพร่ผลการประชุม กรณีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาคำร้อง นายธีรยุทธ สุวรรณเกษร อดีตทนายความพระพุทธอิสระ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา 49 ว่า การกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ผู้ถูกร้องที่ 1 และพรรคก้าวไกล ผู้ถูกร้องที่ 2 ที่เสนอร่างพระราชบัญญัติ แก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายอาญา เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง และยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ ต่อมาผู้ถูกร้องทั้งสอง ยื่นคำชี้แจง แก้ข้อกล่าวหา พร้อมบัญชีระบุพยาน ฉบับลงวันที่ 26 กันยายน 2566 ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัย เพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาให้บุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำความเห็น และจัดส่งสำเนาเอกสาร หลักฐาน ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนด ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสือ